อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์มาจอยก็เลยมาตื้อสักที
dislike กันให้สุดฤทธิ์สุดเดช
อาจจะมีข่าวต่างๆนานาหลายๆอย่างเลยกลายเป็น
ค่ะ
dislike แต่พอนานๆไปตอนนี้ไลค์นำโด่งแล้วก็ชื่นใจกระแตกลับมาจากคอนเสิร์ตที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ไม่ไม่ได้เล่น
อาจารย์ไม่
IG เพราะว่าโดนแฮ็ก
IG โดนแฮกเหรอ
โดนแฮ็ก IG เฮ้ยหนูแบบเฮ้ยโลกนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะเราทำอะไรไม่ได้เลยเราได้แต่มองแล้วเราอยู่ในที่สว่างสุดท้ายเราไม่เล่นละจบ
นาธานนะเขาก็ลง IG ล้อเลียนนะหนูขาเจ้าหญิงแรดสู้ตอนใหม่ล่าสุด
เขาเป็นคน create ดีเนาะ
หนูโกรธเขาไหม
ไม่โกรธค่ะ
เหรอคะ
ถ้า ในโลกนี้ถ้าเราเกลียดใครโกรธใครเราจะแผ่เมตตาไม่ได้
นี่แก้ผ้าอีกว้ายตายเดียนก็หูแหกแน่เลยมั้งคะ
ค่ะ ก็
หนู
ก็เป็นเป็นมุมมองของของความชอบกับไม่ชอบอยู่แล้วอย่างที่บอกถ้าคนชอบก็จะมองเป็นศิลปะค่าของคนก็อยู่ที่ผลของงานอยู่ดีหนูไม่ได้มั่นใจว่าหนูเป็นคนเก่งหรืออะไรหนูพูดเลยว่าหนูไม่ได้เป็นคนเก่งแต่หนูจะพยายาม
หนูขาถามจริงๆมีคนรักหนูบ้างไหมคะ
ไม่ โอ้ก็มันมีอยู่แล้วค่ะมันโอ้
เหรอคะ
ถ้ามาโลกนี้ไม่มีใครรักเราไม่อยู่แล้วค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาถ้าไม่ใช่ความจริงยังไงหนูก็ไม่ไม่มีทางที่จะแบบโกรธหรือเกลียดใครได้แต่ว่าวันหนึ่งถ้าคุณรู้ว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นคุณจะเสียใจ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง สตาร์แม็กซ์ แซ่บทั้งช่อง